คุณผู้ชมครับโลกทุกวันนี้มันมีอะไรซับซ้อนแล้วมันก็มีอะไรที่ต้องแก้ข่าวมีอะไรที่มัน ผิดไปจากที่เรารับรู้มาเยอะนะครับ
อืม
เรื่องวันนี้จะให้อาจารย์เป็นด้วยการ present นะว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากเลยเขาเรียกว่าอะไรนะนามบัตรหยอดยาสลบเหรอ
เออ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยประเทศไทย
ผมกำลังคิดว่าไอ้นามบัตรยายาสลบเนี่ยนะ
นามบัตรหยอดยาสลบ
คือในขณะที่นามบัตรรับไปเนี่ยเราก็จับจับมันใช่ไหม ใช่ป่ะ
อืม
จะมาคือไอ้โอกาสจะมาดมเนี่ยคงยากแต่จับจับ
ยาก ยกเว้นแต่ว่าดูแล้วกระดาษมันสวยก็อาจจะแบบว่าฟิวฟิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าพอจับแล้วเนี่ยไอ้มือเนี่ยแหละคือตัวดี แต่ทีนี้มันก็ยากอยู่ว่ามือเนี่ยมันจะผ่านผ่านจมูกแค่ไหนแต่น้ำยามันค่อนข้างจะต้องแรงพอสมควรที่จะต้อง
นาม จะไปด้วยกันวันนี้ผมซีเรียสมากผมรู้สึกว่าหัวข้อน่าสนใจเล่าละเอียดซีเรียสก็คือมันเป็นนามบัตรที่มีคนมาให้เรา
อ่าใช่
แล้วพอเรามือไปจับปุ๊บ
อ่าแล้วมันก็น้ำยาน้ำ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 ไอ้น้ำยาสลบมันติดมือใช่ไหมแล้วน้ำยาสลบติดมือเนี่ยเมื่อเราไปทำงานต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้ตัวกลิ่นเนี่ยมันจะอยู่ใช่ไหมเพราะน้ำบัตรส่วนมากพอรับไปจะเก็บเข้าไปในกระเป๋าใช่ไหม
ผมว่าผมอาจจะได้ประโยชน์ อืม อืม
แต่ว่ามือน้ำยาที่มันติดมือเนี่ยยังไงมันก็อยู่ที่นิ้วใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็เคลื่อนไหวไปเรื่อยแล้วนั่นอ่ะมันค่อยๆสวอยลงไปเรื่อยๆ
ถามนิดนึง แล้วเหยื่อจะถูกจัดการไหมเพราะว่าคนที่มาให้นามบัตรมันจะเดินติดตามมาเหรอ
ไอ้นั่นแหละ
มันจะเดินติดตามมาได้ยังไงในเมื่อก่อนเราจะไปสลบไม่รู้ที่ไหน
ไอ้นั่นแหละทีนี้มันคงจะเป็นเฉพาะกลุ่มมั้งที่จะต้องการจัดการอะไรกับมันเฉพาะ
อ๋ออาจจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของปาร์ตี้
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องการจัดการเฉพาะกลุ่มโดยเฉพาะ
อืม
ทีนี้ถ้าเรามองว่าในเรื่องการนะ <laughs> จะเก็บใครสักคนอย่างเช่นละครช่องสามตอนนี้มีการวางยาสลบไปวางไว้ที่หาดอะไรสารพัดอย่าง
แต่ถ้าแต่ถ้านามบัตรจะสลบไปอยู่ในละครมันเป็นการชี้นำไปเนาะ
โอ้ เออ
มันเป็นการไปอยู่ในสเปซพื้นที่ที่มันถูกทำให้ส่งเสริม
แต่ผมว่านะไอ้หลายหลายส่วนถ้าเราพูดถึงเรื่องที่คุณกำลังคิดอยู่เนี่ยนะ
อืม
มันอาจจะมีส่วนมาจากคำว่าสถิติดีสิจำได้ว่าปีที่แล้วผมพูดว่าอัตราส่วนระหว่างผู้หญิงต่อผู้หญิงไอ้ผู้ชายแท้ๆต่อผู้หญิงนะนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ต่อหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่าตัวล่าสุดที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วนะเขาทำการสำรวจสถิติมากลายเป็นหนึ่งต่อร้อยแล้ว
โอ้โห
กลายเป็นหนึ่งต่อร้อยแล้ว
จากแต่ก่อนที่มันเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบสี่เนี่ยนะ
ก็เมื่อคืนนี่ดูทีวีเนี่ยเห็นไหมครับอะไรครับประกวดกันชัดๆเลยว่าประกวดประเภทไหน
อ๋อ
นะหรือพูดกันเป็นเรื่อง
หนึ่งต่อร้อยนี่คือผู้หญิงกับผู้ชาย
ฮะ
โอ้ แต่ว่านามบัตรสอดยาสลบเนี่ยเราสองคนไม่ไม่มีทางไปเล่นกับมันแน่นอนถ้าจะมีว่าจะเล่นใครนี่นะผมอาจจะเล่นอาจารย์พาอาจารย์ไปในห้องหนึ่งแล้วพออาจารย์หลับไปสลบปุ๊บผมเปิดประตูแล้วบอกว่าเอ้าพวกบรรทุกสิบล้อชาวเกย์เชิญ
นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะที่ผมได้ข่าวเรื่องนี้ผมเลิกน้ำรับนามบัตรใครหรือเปล่า
ใคร
พวกนักการเมืองเนี่ยนักการเมืองเนี่ยห้ามรับเด็ดขาด
อาจจะเป็น ฮะอันเนอะ
อืมนึกภาพไหม
ใช่อาจารย์ปีละกันถูกนักการเมืองฉอชิงข่มขืนอะไรเงี้ย
เราจะไปกลายเป็น ไม่ไม่ผมผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะกลายเป็นข่าวอย่างเอกยุทธ์สิ
<laughs>
<laughs>